สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Stallion SM 150 นะครับผม เดิมๆนะครับ คันนี้สวยมาก กริบๆเลยนะครับ รถพร้อมใช้งานทุกอย่างนะครับ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ ตัวท่อนะครับใสๆเลยนะครับ ท่อเดิมนะครับ ล้อยางเดิมนะครับ เป็นยางกึ่งวิบากนะครับ บังโคลนท้ายเดิม ไฟท้ายเดิมนะครับผม เป็นไฟเลี้ยวแต่งนะครับ เบาะเดิมนะครับ สวยๆเลย ชุดสีสวยมากนะครับ ริ้วรอยแทบไม่มีเลยนะครับผม ใสๆเลยสีเทานะครับ เทาเหลือง แฮนด์เดิมนะครับ แฮนด์บาร์นะครับ พร้อมกระจกปลายแฮนด์นะครับ ไมล์อยู่ 17,000 โลนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เดิมๆพร้อมใช้งานนะครับ รถเครื่องเงียบมากนะครับผม นุ่มๆเลยขี่นุ่มๆนะครับคันนี้ ตัวรถโดยรวมสะอาดดีนะครับ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ 30,900 บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ